สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้แตงกวาของเราก็อายุประมาณ1เดือนแล้วนะครับผม นี่นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนนี้ต้นก็สูงเกือบจะสุด ค้างของเรานะครับ เริ่มมีดอกออกมาแล้วก็ ติดผลแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ช่วงที่ผ่านมาฝนตกนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ ดูแลเท่าไหร่นะครับ ผมเพิ่งจะมาพ่น ฮอร์โมน ไข่นะครับผมเพื่อบำรุงดอก นี่นะครับ นี่ติดผลแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ จากนี้ไปคงต้องบำรุงกันหน่อยครับผมให้ใบเขา สมบูรณ์นะครับ ครับ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม แตงกวาสายพันธุ์ชินจังอายุ1เดือนครับผม ครับ สวัสดีครับ